สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวต่างชาติกันนะครับ หลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยเอาชนะทีมชาติโครเอเชียไป สามต่อศูนย์ เซต ในแมตช์ที่สามของศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ครับ ซึ่งในแมตช์นี้ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยก็กลับมาเล่นได้ดีอีกครั้ง ดูมีความผ่อนคลายและก็เล่นได้ตามมาตรฐานจึงทำให้สามารถเอาชนะทีมชาติโครแอตหรือโครเอเชียไปด้วยสกอร์ที่ค่อนข้างห่างเลยครับในสองเซตแรก ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อสิบสาม และในเซตที่สามเอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ครับ ซึ่งผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดในแมตช์นี้ของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยนั่นก็คืออัจฉราพรคงยศทำไป ยี่สิบเอ็ด แต้ม ชัชชุอร โมกศรี สิบสี่ แต้ม และพิมพิชยา ก๊กรัมย์ สิบ แต้มครับ เราไปฟังคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวต่างชาติกันครับว่าพวกเขาจะแสดงความคิดเห็นกันไว้อย่างไรกันบ้าง ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เริ่มกันที่คอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติคนแรกครับ ได้คอมเมนต์เอาไว้ว่ามันเป็นเกมที่ดีอีกครั้งของทีมไทย ฉันดีใจกับพวกเขาเสมอเมื่อทีมไทยชนะ คอมเมนต์ของคนถัดมาครับบอกว่าเห็นได้อย่างชัดเจนว่าโครเอเชียนั้นพวกเขาดูสับสนกับการเล่นของพวกเขาในเกมนี้ และทีมไทยก็ใช้ความเร็วของพวกเขาเอาชนะไปได้ขอแสดงความยินดีด้วยไทยแลนด์ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่าฉันรักทีมชาติไทย ผู้เล่นที่เล่นด้วยความสนุกและรอยยิ้มที่สวยงามของพวกเขา คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ไทยแลนด์เป็นทีมที่สร้างปัญหาให้กับทุกทีมได้เสมอ ไม่ต้องสงสัยเกี่ยวกับผลงานของพวกเขา จุดเด่นของพวกเขาที่เหนือกว่าโครเอเชียก็คือความเร็ว และคอมเมนต์ของคนต่อมาครับ กล่าวไว้ว่าทีมไทยเป็นทีมที่เล่นแล้วดูพวกเขาจะไม่มีความกดดันเลยจริงๆ ฉันต้องการบรรยากาศการเล่นแบบนี้ให้กับทีมชาติของฉันบ้าง นั่นคือบราซิล ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ฉันได้ติดตามทีมไทยมาพอสมควร ขอชื่นชมความกระตือรือร้น และระดับการเล่นที่น่าทึ่งของพวกเขา มันทำให้เห็นถึงการต่อสู้อย่างแท้จริง ขอให้โชคดีทีมไทยแลนด์ คอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติคนต่อมาครับ มาคอมเมนต์สั้นๆเอาไว้ว่าฉันรักทีมวอลเลย์บอลทีมนี้ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ เล่นได้ดีมากไทยแลนด์ ฉันมั่นใจว่าพวกคุณจะผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้อย่างแน่นอน ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ มันดูเหมือนเป็นเกมที่ง่ายสำหรับไทยแลนด์จริงๆ ยินดีด้วยไทยแลนด์ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ไทยแลนด์เป็นทีมวอลเลย์บอลที่มีสไตล์การเล่นที่ว่องไว สวยงาม และนี่คือสิ่งที่จะทำให้ดวงตาของคุณเต็มไปด้วยประกายแห่งความสุข ต่อกันที่คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่าจะไม่รักทีมไทยได้อย่างไร พวกเขาน่ารักมาก ฉันหวังว่าพวกเขาจะผ่านเข้ารอบต่อไปได้นะ พวกเขากำลังจะทำทุกอย่างได้ยอดเยี่ยมในตอนนี้ ขอแสดงความยินดีและขอให้โชคดีในเกมที่เหลือทั้งหมด ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ พวกเขาคือนักรบ พวกเขาจะต่อสู้จนถึงที่สุด ลุยต่อไปไทยแลนด์ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ ทีมไทยเล่นได้ฉลาดมาก รวมถึงการโจมตีด้วย ฉันหวังว่าพวกเขาจะเติบโตต่อไป ฉันเชียร์ประเทศไทยจริงๆ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ เกิดอะไรขึ้นกับทีมในยุโรปอย่างโครเอเชีย พวกเขาทำได้เพียง สิบสาม แต้มในเซตที่สอง ฉันแค่รู้สึกแปลกใจกับมัน ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ ไทยแลนด์ยอดเยี่ยมเสมอในทุกๆแมตช์ พวกเขามีเสน่ห์ที่พิเศษกว่าทีมอื่นๆ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า ดีใจที่ได้ชมการเล่นของทีมไทยทุกครั้ง พรพรรณคือผู้เล่นคนสำคัญของทีม เธอทำมันได้ดีเสมอ แม้ว่าเธอจะมีความผิดพลาดอยู่บ้างในจังหวะที่ยากจนเกินไป แต่โดยรวมเธอทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม ขอให้โชคดีทีมไทยแลนด์ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่า ฉันชอบดูเกมการเล่นของไทยแลนด์มากๆ มาเป็นการเล่นที่ผ่อนคลายและสนุกสนานมากๆ กับรอยยิ้มบนใบหน้าของพวกเขาทุกคนในสนาม และความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติคนต่อมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า ในความคิดเห็นของฉัน มองว่าทีมวอลเลย์บอลเอเชียนั้นมีการเล่นที่สวยงามที่สุดในโลก พวกเขาไม่ได้มีความสูงเท่าไหร่นัก แต่มันทดแทนด้วยความเร็วและเทคนิค แน่นอนว่าฉันหมายถึงไทยแลนด์ ทักทายเพื่อนๆชาวไทยของฉันจากบราซิล ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ทีมไทยสร้างความอัศจรรย์ได้ในทุกๆเกมการเล่นของพวกเขา และสิ่งนี้ก็ทำให้ฉันชื่นชอบที่จะดูพวกเขาเล่นมากๆ ฉันสนุกทุกครั้งที่ได้ดูมัน ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่า การเล่นของทีมไทยสุดยอดมาก เพราะเขาเปลี่ยนข้อเสียเปรียบของความสูง เป็นความเร็วและความได้เปรียบที่หลากหลาย การเล่นกับทีมไทยเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวสำหรับทุกๆทีมที่เจอพวกเขา เพราะพวกเขามีวิธีการเล่นที่หลากหลาย จนยากที่จะตามทัน คอมเมนต์ของคนถัดมาครับกล่าวว่า ฉันเชียร์ทีมไทยมาตลอด และดีใจที่ได้เห็นความพยายามของพวกเขา ฉันรักพวกเขาที่เล่นด้วยรอยยิ้มกว้างๆเสมอ และมันก็สามารถสร้างความสุขให้ทุกคนในสนาม ฉันสนับสนุนและยินดีกับทุกแมตช์การเล่นของพวกเขา และหวังว่าจะได้เห็นพวกเขาไปโอลิมปิกในเร็วๆนี้ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ น่าอัศจรรย์ ไทยแลนด์เป็นทีมวอลเลย์บอลที่ฉันชอบ ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นคนอเมริกันก็ตาม ฮ่าฮ่า ฉันดูไฮไลท์ของพวกเขาตลอด พวกเขามีการเล่นที่ทำได้ดีมาก ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ทีมไทยเป็นทีมที่น่าทึ่ง แม้จะตัวเล็กแต่ก็สู้ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ฉันรักทีมไทย และความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติคนต่อมาครับคอมเมนต์เอาไว้ว่า ไทยแลนด์มีเกมที่ยอดเยี่ยมเสมอ พวกเขาเป็นทีมที่มีเกมรับที่เหนียวแน่นมากๆทีมหนึ่ง และพวกเขาก็เป็นทีมที่เล่นวอลเลย์บอลด้วยความสุขอย่างแท้จริง คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ อัจฉราพรโดดเด่นมากในแมตช์นี้ ยินดีสำหรับชัยชนะไทยแลนด์ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ เก่งมากๆไทยแลนด์ ฉันไม่คิดว่าผลการแข่งขันจะจบลงด้วย สามต่อศูนย์ เซต น่าทึ่งจริงๆ คอมเมนต์ถัดมาครับ คุณทำได้ดีมากสาวๆ ไม่ว่าฉันจะไม่ใช่คนไทย แต่ฉันก็ยังภูมิใจในตัวพวกคุณ และดีใจที่ได้เห็นพวกคุณชนะ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ กล่าวว่า ฉันชอบทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ผู้เล่นที่ชื่นชอบโดยส่วนตัวก็คือชัชชุอรและทัดดาว คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ว้าว มันยอดเยี่ยมมากๆกับผลการแข่งขันนี้ บางครั้งทีมในยุโรปที่สูงใหญ่ก็ไม่ได้น่ากลัวเสมอไป และคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติคนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า ฉันขอแสดงความยินดีกับทีมไทย และเพื่อนๆชาวไทยของฉัน ฉันชื่นชอบทีมไทย และจะสนับสนุนทุกคนต่อไป รักทุกคนจากบราซิล และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวต่างชาติเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่แอดได้รวบรวมมาให้ได้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ ฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ ส่วนในแมตช์ต่อไปของทีมวอลเลย์บอลสาวไทย จะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน เวลา สิบเก้านาฬิกา สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ